อะไรก็หา
อ๋อ
หาลูกอีกคน
ฮะ
หาลูกอีกคนวิ่งงานก่อน
ใช่เดี๋ยวต้องน่าจะไปยืมก่อนไม่ยืมก็เช่า
เออ เช่าอะ
ตอนแรกว่าอาจจะยืมเสียกุ้งนะเสียกุ้งวังท่าช้าง
อืม ครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วแม่ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
อ่ะ ตอนนี้ก็
อะไรนะครับ
นี่ค่ะ กำลังเก็บไม้นะคะออกนะคะตอนนี้เราก็ จะ กู้เจ้าน้ำเงินขึ้นนะคะ มาดูเราก็จะได้เอาไปรักษานะคะไปรักษา
เดี๋ยวพี่ประคองขึ้นก่อนทีหนึ่งก่อนก็ได้ ประคองตรงหูนั่นดูก่อนไหมแล้วค่อยเอาสปริงสอดทีหลัง
ถอดไปไง
ไม่รู้
เออ เดี๋ยวผมทำไอ้ยกรถกันได้เกียร์ เดี๋ยวยังไงผมโทรหาครับ ก็เดี๋ยว
ไม่โกยออกให้หมดเลยบอกเขาเอาคาไปก่อนบอก
ไปข้างหลังนะ
อืม
แกก็โกยเขาก็โกยแล้ว
จะ บอก
ตรงนั้นคนโกยเหนื่อยแล้ว
ผ้าเราก็สอดอย่างนี้ไงนี่
ใช่เออก็หนักเยอะอยู่นะน่ะ
ผ้าไปอยู่ด้านล่างเราก็สอด
บนด้านล่างครับ
ใช่ใช่ใช่ ไอ้รวย
นี่ ช่วยนี่ เคยช่วยแต่เขานี่แหละแต่เอี่ยวเอา วันนี้คือยกรถเจ้าของวันนี้ ยกรถตัวเองตอนนี้เอาวันนี้
ไหนสาวเออะ
ก็
ฮะ
อันนี้เขาสอนได้หรือเปล่า
เราอีนี่ไม่เอาลูกมาด้วย
บอกว่าประกันเขามาแล้ว อยากมาช่วย
นี่ค่ะพี่วุฒินะคะพี่วุฒิก็มาพี่วุฒิก็มาดู
ว่าประกาศในกรุงเทพมาแต่เช้า
อ๋อประกันยังไม่มาเหรอ
ก็
เพิ่งมานี่
จ้าเพิ่งมา
เออ
อ่ะ
โล
ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บกู้เจ้าน้ำเงินนะคะ
ไม่เป็นไรครับคนไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
เดี๋ยวเรามาลุกขึ้นปัดฝุ่นใหม่
เออ
ปัดฝุ่นก่อนนะ
ยังวิ่งได้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปแต่งตัวใหม่ก่อน
ก็ยังวิ่งได้อยู่นะ
เดี๋ยวหนูไปแต่งตัวให้ใหม่ก่อน
ใช่ไหม
มิชลินมันยังไม่หล่อพอ
นี่แขนเบี้ยว
แขนเบี้ยวอ่ะ
ซ่อมไม่นานหรอก
มัน ต้องรอยกขึ้นแล้วก็ดูว่ามันยังไงนี่แหละค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มันเหมือนจะวิ่งเบี้ยวๆอยู่
ไม่เป็นไร
คนขับไม่เป็นไรคนนั่งไม่เป็นไรค่ะ
ซ่อมได้ไม่เป็นไรหรอก
เสร็จละ
เหลือแค่ตรงท้ายว่ะ
ตอนนี้เราจะ ยก
แสดงว่าตรงข้างหลังนี่งอไปตรงนี้เลย ว่าไหม เพราะว่าตรงนั้น
ก็ดินมันเป็นลงไปยังไง
ดินมันลงสโลปไป ใช่ กลับไปบ้านไปหรือเปล่า
กี่ทุ่มไม่ไหวหรอ
นี่ก็เตรียมค่ะใส่สเตย์
หาเที่ยวก็อุ่นทุกวันนี้ เออ
ได้ไหม เดี๋ยวรอให้มันโทรไปก่อน
หยุดพี่มาเมื่อกี้ พี่เห็นรถตัดอ้อยตรงนั้นเอาขึ้นยัง
โอ้เห็นรถ10 ล้อจอดเต็มอยู่นั่น
ไม่ อยาก
เออเดี๋ยวจะตัดตรงนี้ ก็ได้ ตัดขึ้นมานี่เลยก็ได้
มาทำคอนเทนต์คนเดียวเลยนะ
กำลัง เก็บ
อยากเล่นแล้วเล่นเลย นี่ช่องกลางนี่ พอมันยกไปมันก็จะ เนี่ยช่องเนี้ยเนี่ยช่องไต่เนี่ยมาจะแข็งมา
มาดูกันค่ะเราจะ
แล้วมันจะปลอดภัยกว่า
ทำการยกนะคะเจ้าน้ำเงินนะคะแล้วตอนนี้
หรือไม่ก็เอาตัวนี้ก็ได้
กำลังหาวิธีนะคะว่าจะสอดสตีตรงไหนอะไรยังไงนะคะ
ถ้ากลัวตัวนี้เบี้ยว ไม่เบี้ยวหรอกเออเอาร่องนี้ดีกว่า ไม่ใช่อะไรหรอกมันลงไปไกลเลยดิเพราะมัน
มาลุ้นกันนะคะ
ปัดลงเลย
มันจะไม่ลงเพราะว่าน่าจะติดไปแล้ว
กันไว้ดีกว่าเจ
นี่ก็อยู่
เออทุกคน
นี่ค่ะเส้น พระพลาชัยนะคะ เส้นพระพลาชัยไปประโคนชัย
ยังไงมันนี่
พระพลาชัยอันนี้ไปแยกอะไรนะระกา
เด้อ
ไปด้านนี้
คนเบาก็เบาได้ดอก คนอยู่หน้าคอมก็พูดได้
เดี๋ยวผมสอนนี่ก่อน
เดี๋ยว เออ เอาเด้อ เนี่ย เออว่ะ ถ้าสอดจากนู่นมาดีกว่า ก็ต้องเอาไปทั้งหัวทั้งหมดไง
เดี๋ยวเอารัดนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมเอาสอดไปนู่น
เอาตัวยูใหญ่ไหม ตัวยูใหญ่ก็มีนะ มี
ไม่ต้องมา
รูดได้ก็รูดไม่ได้ก็ จับหัวว่ะ ดึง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  ดึง นี่ เจ้าโซ่เหรอ
โอ้ ยังแรงอยู่เลย
ตอนนี้เราจะ ทำการเก็บกู้ เจ้าน้ำเงินนะคะ นี่นะ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะคะ ก็ หดหูไหมก็หดหูนะคะ ก็เดินหน้าสู้ต่อค่ะมันเกิดแล้ว ตั้งสติ ปัดฝุ่นลุกขึ้นนะคะสู้กันใหม่ ใครที่เคยเจอเหตุการณ์นะคะก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกนะคะ เข้าใจความรู้สึกแบบนี้นะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ นี่ก็ ขอบคุณทีมงานนะคะทุกๆทีมงานนะคะที่มาช่วยนะคะแล้วก็แวะมาสอบถามมาดูมา คุยกันนะคะ
รู้ดีครับ
เป็นอะไร
รถของช่างเดียว
คนที่ไหน
พ่อ ถ้าตรงนั้นอ่ะถ้ากลัวรถไหลอ่ะ
ไปเปรย์
ไหน
ยอม
ถ้ากลัวรถไหลเอาไอ้เตไปจอดไอ้รูนั่นน่ะ
ที่ตะปู นี่เป็นโบโล แล้วก็ไม่ได้
พ่อ เดี๋ยวก่อน
เก่งมา
เก่งนะคนเนี่ยบินเราแบบ
ผมจริง
ครับ
เตือนเลยคนเตือนเลย
เอา อารมณ์เลย เออล่ะเอ้ยกลับบ้านไปแล้วกัน
อ่ะมาลุ้นเอาลุ้นกันค่ะลุ้นกันขอให้ขึ้นนะคะ เจ้าน้ำเงินเอ้ยกลับบ้านนะมาขึ้นจะกลับไปรอเหมือนเดิมแล้วค่ะ
เออลุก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 เออลุกลุก เออลุกลุกลุกเบาเด้อเบาเด้อเบาเบา เออลุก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 
พี่เอามันจะดึงแม่ไหมเนี่ย
เออ
ไม่ไปดึงแกยังได้ปล่อยลมออกที่ไหน
อ๋อ เพราะว่าถอดลมออกมันก็ล็อก
ใช่ใช่แกยังไม่ปล่อยลมล็อกลมอยู่ โอ้ยช่วยแต่เขาไม่คิดว่าเป็นรถตัวเองเลย
ปิดประตูเด้อ
ไปไปไป
เดี๋ยวรอ ดึงแล้วตอนนี้ ขึ้นแล้ว ลุกขึ้นนะคะปัดฝุ่นลุกขึ้นปัดฝุ่นเดินหน้ากันต่อนะคะ สู้ๆค่ะ อ่ะ มาดูด้านนี้ค่ะ FC ที่ล้มนะคะก็บิดค่ะบิด นี่ค่ะ อ๋อจุดกู้ขึ้นนะคะเรียบร้อย ดูสิ ลุกขึ้นได้แล้วลุกขึ้นลุกขึ้น
หมดเลยพี่อันนี้พี่จะดันลง
ผมว่าดำดีกว่ามั้ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ก็ได้ เก็บไปให้ผมเก็บเอา ไอ้รวย ตะไอ้ค้อนอยู่ไหน ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอาลงอีกได้ไหม ข้างบน เดี๋ยวแป๊บนึง ตาเขี่ยด้านบนอยู่ ข้างบนใส่ไม่ได้ไม่เป็นไรมั้ง เดี๋ยวพี่เขาจะปีน เออนั่นแหละอยู่เฉยๆพี่เขาจะปีนขึ้นไปใส่ ได้แล้ว เป็นทรงนี้เลยค่ะ กระบะ นี่ค่ะ แบบนี้
โอ้ มีอยู่สองเส้นที่ซื้อมา
อ่ะเรียบร้อยค่ะ FC ก็ขอบคุณนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะคะ ไม่มีใครอยากให้มันเกิดนะคะ เกิดขึ้นแล้วก็
ชาติก็ยังไม่มีเลย
เดี๋ยวกลับไปรักษาตัวกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมา เฉิดฉายกันใหม่นะคะ FC โอเคค่ะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทีมงานนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ให้กำลังใจกันมา ขอบคุณมากๆค่ะ